Yo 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 come on come on come on man กูก็ถามมึงหน่อยนะ mc ball มึงเจ๋งนักเหรอที่ออกมาเตือนกูอย่างนี้ฮะ ไอสัตว์มึงอย่ามาเก่งแต่ปากจะให้กูเปลี่ยนความคิดเหรอไม่มีทาง โหยสันดานแน่นักก็ออกมาดิกูกลับเลยอย่ามัวแต่อยู่ในกะลา คนอย่างมึงนะมีแต่ลีลาไม่มีน้ำยาไอสัตว์มึงก็เหมือนควายที่ไถนาใช้แต่แรงงานสมองมีไม่คิดเหรอไอสัตว์ควายเอ้ย ไม่มีปัญญา กูน่ะไม่เจ๋งหรอกแต่กูน่ะเก่งไม่ยอมมึงง่ายๆหรอก เพราะแรปเก่งครั้งเนี้ยกูต้องชนะกูจะพิสูจน์ตัวเองให้มึงนะรู้ซะว่ากูน่ะคือใครมึงอย่ามาทำเป็นไม่ใส่ใจเพราะกูน่ะรู้นะว่ามึงน่ะปอดแหกกว่าใครๆ ถ้ามึงกวนนะก็กลับบ้านไปที่เนี่ยคือแรปเกมเขาเอาจริงไม่ใช่สนามเด็กเล่นที่มึงจะเดินเข้ามาแล้วก็เดินจากไป เนี่ย มึงเดินเข้ามาแล้วไม่มีทางจะเดินกลับไปเพราะกูจะฆ่ามึงด้วยเสียงเพลงคำของกูจะเข้าไปในหัวใจมึงแล้วเข้าไปตัดขั้วหัวใจมึงมึงไม่มีทางที่ มึงไม่มีทางอ่ะไม่มีทางที่จะรอดกลับไปได้หรอก